วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์อันหนึ่งครับเพื่อนๆครับ ซึ่งคิดว่าทุกๆคนนะครับจะต้องเกี่ยวข้อง กับอุปกรณ์อันนี้นะครับ ก็คือรถวีลแชร์นั่นเองนะครับ เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับ ชีวิตของเรานะครับ ตอนนี้เราก็เป็นคนพิการเนาะแต่ว่าอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเป็นผู้สูงวัย ในระหว่างนี้นี่ ทั้งที่ยังไม่เป็นผู้สูงวัยนะครับ แต่ว่าคนในครอบครัวเราก็เป็นผู้สูงวัยจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ประเภทนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าวิธีการใช้งานเนี่ยใช้ยังไง ง่ายๆเองนะครับ ผมจะใช้คันเก่าเนาะ มาดูกัน เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดคันใหม่เดี๋ยวว่ามันง่ายไป ตอนเราจะใช้ก็แค่กางออกนะครับ แค่กางออกเอ็นจะโดนหรือเปล่า ผมจะเล่าให้เพื่อนๆที่มองไม่เห็นได้ฟังก่อน ว่าตัวรถวีลแชร์ที่เราใช้เนี่ย ที่ใช้กับผู้สูงอายุผู้สูงวัยแล้วก็ผู้เจ็บป่วยทางขาเนี่ย มันจะมีอยู่4ล้อนะฮะ4ล้อซึ่งล้อหลังเนี่ยเป็นล้อใหญ่2ล้อแล้วก็ล้อหน้าอีก2ล้อล้อหน้านี้มันจะหมุนได้รอบทิศทางเลยนะฮะ365 องศา แล้วก็จะมีที่วางเท้า ซึ่งปกติแล้วเราจะใช้รถประเภทนี้ ที่ไหนกันบ้าง เช่นที่โรงพยาบาล สถานีอนามัยหรือเรียกว่ารพสตนะครับ แล้วก็ ตอนที่ว่าเราไปรับบริการจากห้าง อ้าว เห็นแล้วนี่คือหนึ่งปัญหาที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่ดีมากเลยที่มันเกิดปัญหาขึ้นตรงนี้ ทีนี้ ที่มีคำถามมาบ่อยเลยว่าเอ๊ะ ตอนเราเอาออกมาใช้เนี่ย เราใช้ไปเรียบร้อยแล้ว ไอ้รถวีลแชร์นี่นะ แล้วพอเราจะพับเก็บพับยังไงนะครับ เพื่อนๆครับ จะมี เบาะที่นั่งแล้วก็จะมีชิ้นพิงหลังนะครับ ไอตัวผ้าหรือว่าตัวแผ่นหนังเนี่ยมีอยู่แค่2ชิ้นเนี่ย ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการพับนะครับ ง่ายๆเองนะครับ จับตัวแผ่นนั่งจับตรงกลางของตัวแผ่นนั่งเลยด้านหน้ามือหนึ่ง ด้านหลังมือหนึ่งแล้วก็ยกขึ้น ยืดก็จะพับเลยนะฮะ นี่มีคำถามมาจากหลายหลายคนว่าเอ๊ะ พอกางออกมาใช้อะ ตอนพับพับยังไง นะครับ ทีนี้ ตัวแผ่นหลังเนี่ยกับตัวพื้น รองนั่งเนี่ย วัสดุมันมีหลากหลายนะครับ บางชุดมันก็จะเป็นหนังแบบนี้เป็นหนัง หนังนี่ก็ โดนน้ำได้นะครับ โดนน้ำได้ อีกแบบนึงก็จะเป็นผ้าแบบผ้ายีนผ้า หนาเลยฮะ อันนั้นจะดีไปอีกแบบหนึ่ง ก็สามารถ ถอด ออกมาซักได้ดูแลทำความสะอาดได้แบบนั้นง่ายเลยครับ ทีนี้การบำรุงดูแลรักษาเนี่ย ก็ง่ายๆเองเราก็แค่ถอด ถ้าเกิดเป็นแผ่น ผ้าเนาะ ถอดกี่ตัวตรงนี้ เดี๋ยวด้านนู้นคงไม่เห็นไม่เป็นไรไม่เห็นไม่เป็นไร1 2 3 4ตัวฝั่งละ4ส่วนที่เบาะนั่ง1 2 3 4 5ลูกน็อตฝั่งละ5ซ้ายก็5ขวาก็5นะครับส่วนวิธีการถอดเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ไอ้รถคันนี้นะครับจะมีอุปกรณ์ที่ช่วย ในเรื่องป้องกันความปลอดภัยเนี่ย มีอยู่3ส่วนด้วยกันนะ อย่างแรกเลยคือเบรก อันนี้เบรกที่อยู่ที่มือนี่ฮะถ้าเกิดเราต้องการให้อยู่ก็คือกำมันง่ายๆ ถ้าเกิดมันถลายลงที่ลาดชันอะไรต่างๆเราก็ใช้เบรกบังคับนะครับ ส่วนที่1คือเบรกส่วนที่2คือตัว ล็อกล้อตัวนี้ครับ ตัวล็อกล้อ ถ้าเกิดเราจอดได้ที่แล้วเราก็ล็อก มันไม่ขยับเขยื้อนไปไหนแล้วฮะอันนี้ในกรณีที่มันจะถลายไปเองมันจะเป็นทางลาดทางชันอะไรต่างๆเราก็ใช้ล็อกล้อใช้คู่กันนะครับในบางรุ่นนะครับแค่เรากำเบรกตรงนี้ ไอตัวล็อกล้อมันก็จะล็อกเลย แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการไปเราก็ค่อยเอามือมาดันบางรุ่นจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้ ผมพูดถึงไป2ส่วนและ1คือเบรก2คือตัวห้ามล้อส่วนที่3ครับอันนี้ เป็นเข็มขัดรัด สำหรับผู้ที่นั่งอย่างเช่นผู้สูงอายุอย่างเช่นเพื่อนเราซึ่งเป็นคนพิการกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่า อะไรต่างๆที่อยากจะให้จับให้เขาติดอยู่กับรถเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ง่ายๆเองครับมีอยู่แค่3ชิ้นนะฮะ3ส่วนนี่ครับที่จะเป็น อุปกรณ์ ช่วย ป้องกันภัยป้องกันอันตรายจากการใช้งาน รถทั้งคันนี้นะครับ มีแจอยู่แค่3ชิ้นมีประแจอยู่แค่3ชิ้น ดอกนี้เป็นหกเหลี่ยมตัวเล็กนะครับ หกเหลี่ยมตัวเล็กนี้ใช้สำหรับทำอะไรฮะ ถอดเบาะ ปักลงไปแบบนี้ นี่ปักลงไปแบบนี้แล้วก็หมุนหมุนเลยหมุนเลย นะครับ ตัวเล็กนี้ก็ใช้สำหรับถอดเบาะมีอีกตัวหนึ่ง ถอดเบาะนี้ได้ตลอดทั้งชุดเลยนะครับ ตลอดทั้งแนวนี้เลยแล้วก็บนนี้เลย แล้วก็ไอตัวพนักวางแขนอะไรต่างๆนี่ก็ใช้ ตัวหกเหลี่ยมตัวเล็กส่วน อีกตัวหนึ่งคือตัว หกเหลี่ยมตัวใหญ่ขึ้น อันนี้ใช้ในกรณีที่เราต้องการจะถอดล้ออะไรประมาณนี้ฮะสมมุติว่าลูกปืนล้อมันเสีย เราก็ใช้ตัวนี้จับด้านนี้ ตัวนี้เราจับด้านนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่ง เราก็ใช้ตัวนี้ อีกด้านหนึ่งเราใช้ตัวนี้ นี่ แล้วก็หมุนเลยทีนี้ ถ้าเกิดล้อมันไม่หมุน แต่คันนี้หมุนดีอยู่นะ ถ้าเกิดล้อมันไม่หมุนเนื่องจากอะไรล่ะ บางทีลูกปืนมันก็ดีอยู่นะ แต่มันไม่หมุนเนื่องจากว่าเชือก ฟางเชือกเอ็นอะไรต่างๆเนี่ยมันมาพันบางทีเส้นผมอะไรต่างๆเนี่ยก็เราก็เจอบ่อยนะของที่ว่า เพื่อนคนพิการเราเอามาให้ดูว่าไม่รู้รถมันเป็นอะไรแล้วมันไม่หมุนนะ อันนี้ก็เจอบ่อย แต่ถ้าเกิดมันเสียที่ลูกปืน เราก็ง่ายๆเองครับ ก็แค่ถอดแล้วเอาไปเปลี่ยนบางทีก็ไม่ต้องถึงกับ มือช่างเลยฮะ ที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ มีหลายคนบอกว่าโอ้ยมันทำยังไงเนี่ยมันหลุดหรือบางคนบอกว่ามันลงมามันเตี้ยเกินเราต้องการให้มันสูง บางคนบอกว่าต้องการให้มันลงลึกลงมา บางคนบอกว่าต้องการให้มันสูงขึ้นอีก ตัวนี้สามารถปรับได้ครับโดยใช้ประแจตัวนี้ฮะ ประแจตัวนี้เพื่อนดูดีๆมันจะมีอยู่4รูเนาะรูใหญ่เนี่ย สำหรับล้อใหญ่ รูเล็กนี่สำหรับล้อเล็ก อีกรูหนึ่งก็คือตัวจับตัวหกเหลี่ยมส่วน ตัวอีกอันหนึ่งที่เป็น คล้ายกับเลขศูนย์เนี่ย ไว้ขันตรงนี้ ดูแล้วมันเหมือนกับว่าขันไม่ได้ เคยมีบางคนแย้งบอกว่าเอ้ยตรงนี้มันจะขันได้ยังไงมันขันได้ ขันได้ ติดแน่นเลยนะครับ ด้านนี้ก็เหมือน ถ้าเกิดระดับมันไม่เท่ากัน อันนี้มันสูงกว่าส่วนด้านนู้น มันเตี้ยกว่า เราก็เถิบได้ ก็สอดเข้าไป แล้วก็ ทวนเข็มนาฬิกาก็คือคลาย ทวนเข็มนาฬิกาก็คือคลาย เสร็จแล้วก็ โยกให้มันขึ้น ตัวมันขึ้น อีกนิดนึง โอ้ยเยอะไป ได้ไหม ได้ พอได้ที่แล้วเราก็ หมุนตามเข็มนาฬิกา พอหมุนตามเข็มนาฬิกามันก็แน่นเลยทีนี้ นั่นแหละ วิธีการเก็บก็คือพับนั่นเองนะครับ พับที่วางเท้า แล้วก็ตัวประแจเนี่ย อย่าลืมที่จะเก็บให้เข้าที่เข้าทาง เพราะว่าถ้าเกิด เราเผลอเก็บไม่เข้าที่เมื่อไหร่วันดีคืนดีที่เราจำเป็นจะต้องใช้หายังไงมันก็ไม่เจอเพราะว่านานๆเราใช้ครั้ง ส่วนใหญ่แล้วจะเก็บไว้หลังเบาะอันนี้นะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ บางคนถามว่าเอ๊ะทำไมชิ้นนี้มันไม่มีอ่ะทำไมของคันนี้มันมีคันนั้นมันไม่มีอันนี้ก็คือตัวล็อก ไม่ให้เท้าของผู้นั่งนะครับ ตกลงไปเพราะว่ามันจะอันตรายนะ ถ้าเกิดตกลงไปเมื่อไหร่ก็คืออันตราย บางทีเรามองไม่เห็นด้วยแล้วเราก็ไป เข็นไป อะไรเขาแล้วเท้าเขานี่อยู่นี่ อันตรายเอาง่ายๆนะครับ ตรงนี้ครับเพื่อนๆผมอยากจะให้ดูนี่ ไว้สำหรับเหยียบตอนที่เราเข็นขึ้นเนิน ตอนที่เรา ให้ขึ้นทางลาดหรือว่าจะมีข้ามสิ่งกีดขวาง ซึ่ง บางทีเรายก ดัน ตรงเนี้ย มันก็ไม่ขึ้นใช้เท้าช่วยได้ครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านหน้าก็ไปได้เลย หรือว่าจะดันด้านนี้ก็ได้แต่คงจะต้องใช้เท้าด้านนี้ ง่ายๆประมาณนี้เองครับเพื่อนๆครับ ส่วนว่าเราจะเลือกซื้อรุ่นไหนยี่ห้ออะไรที่ให้ มันเหมาะกับการใช้งานของเรานั้น เลือกเอาเองเลยครับ ล้อมันนะครับ ล้อมันนะครับ จะมีอยู่4ล้อที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี่แหละ คันนี้มันอีกแบบนึงเนาะแต่ลักษณะมันก็คล้ายกันฮะตัวล้อเนี่ยมันมีอยู่2แบบเนาะแบบนี้คือล้อก้าน ส่วนคันนั้นก็คือเขาเรียกล้ออะไรล้อแม็กนะ อันนั้นก็แข็งแรงนิดนึงแต่แบบนี้ มันก็รับน้ำหนักได้น้อยหน่อย ส่วนยางมันเนี่ยก็มีอยู่3แบบครับ แบบนี้คือแบบโฟม อันนี้เอาใส่ง่าย ใช้นิ่มดีแต่ว่ามันจะสึกง่ายหน่อยนึง อีกแบบหนึ่งก็คือแบบคันนั้น แบบคันนั้นน่ะจะเป็น ล้อยางพาราครับ อีกแบบหนึ่งก็คือล้อที่ใส่ลมนะฮะ แต่ข้างในนี้ก็ จะมี เส้นยางแล้วก็ ใส่ลมเข้าไปได้ ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังวันนี้ก็เผื่อว่า ถ้าเกิดเราไปใช้ที่ไหนไปเจอปัญหาอะไรจะได้ไม่ กระตุกกระตากแล้วก็จะรู้วิธีการแก้ปัญหานะครับบางทีแค่ล้อมันล็อกอยู่เนี่ย เราก็เข็นต่อไม่ได้เราก็เข้าใจว่า มันอาจจะ ชำรุดแล้วมันเสียแล้วที่มือเราอะไรแบบนี้เราก็เป็นกังวลเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงเป็นใยกับ ที่เราใช้นานๆมากก็คือ ตรงเบาะนั่งเนี่ยฮะ ถ้าเกิดแบบผ้าเนี่ยอยากจะให้ถอด แกะ ออกมาเพื่อดูแลเรื่องความสะอาดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เป็นเบาะเป็น ไอตัวที่นั่งมันเป็นผ้าเนี่ยมันก็อับชื้นได้ง่ายมันก็อับได้ง่ายเราก็ต้องดูแลดีๆนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาอื่นตามมาเช่น อาการ อะไรล่ะ มีเป็นเชื้อรานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆตามมามันก็จะเป็นเรื่องใหญ่อีก มาถึงตรงนี้ มีหนึ่งคำถาม ว่าเอ๊ะที่บ้านทำไมมันแกะไม่ได้ที่นั่งน่ะมันแกะไม่ได้มันไม่มีที่ให้แกะ ดูตรงนี้เลยครับ นี่ดูตรงนี้ มันจะมีตีนตุ๊กแกครับตรงนี้แกะได้ ฉีกออกมาเลยครับ แกะได้ครับแกะมาทำความสะอาดได้ เพราะว่าที่เขาทำออกแบบมาก็เขาเผื่อให้เราแล้วว่าเรา ถอดออกมาเพื่อทำความสะอาดได้มันจะได้ดีกับ สุขภาพของเรานั่นเองนะครับ มีอะไรอีกที่ถามมาก็น่าจะครบถ้วนนะครับ ซื้อได้ที่ไหนอันนี้ คำถามนี้ มีอยู่หลายตัวเลือกมากเลยนะครับ ว่า ช่องทางที่จะ ซื้อสถานที่จะซื้ออย่างแรกๆเลยต้องดู บริเวณบ้านเราก่อนฮะอาจจะมีร้านที่จำหน่ายของประเภทนี้อยู่หรือถ้าเกิดว่า ไม่มียังไงก็ลองดูลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะฮะถ้าเกิดมีที่จำหน่าย ที่น่าเชื่อถือเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมาวางไว้ให้เพื่อนๆได้ เข้าไปเลือกซื้อหากันนะครับอีกอันนึง เลยที่ว่า มักจะถามเข้ามาบ่อยว่าเบรกมันอะทำไมมันฝืด ที่มันฝืดเนี่ย สายมันครับ ใช้มานานไป แล้วเรารู้ได้ไงว่านานไม่นานบางทีเราใช้ไม่นานทีแต่ว่ามันฝืดแล้วอะ สภาพ การใช้งานของเราด้วยฮะ ว่าตอนเราจอดเนี่ยเราจอดแบบอาบแดดไว้ไหม นะครับอาบแดดไว้หรือเปล่าแล้วเขา โดนน้ำค้างไหมโดนฝนไหม ถ้าเกิดอยู่ในที่ร่มเนี่ย มันก็ใช้ได้นานอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบจะลองดูก่อน แบบจะลองดูก่อนนะว่าสายที่เรามีอยู่เนี่ยมันพอจะไหวไหมใช้ได้ต่อไหม ก็ลองอย่างนี้ก็ได้ถอดตรงนี้ แล้วก็เอาไปจุ่มน้ำมัน แล้วก็ยกให้มันสูงแล้วก็พอน้ำมันเข้ามาในสายเนี่ยเราก็ขยับสายเนี่ย ให้น้ำมันมันเข้าไป หลังจากนั้น ถ้าเกิดว่าสภาพ ลวดอะไรต่างๆปลอกอะไรต่างๆมันยังดีอยู่เนี่ย มันจะขยับได้ง่ายครับเราก็เอามาประกอบเข้าใหม่ เกี่ยวง่ายๆเองตรงนี้ หลับตาทำก็ได้เลยฮะ สอดเข้าไปตรงนี้แล้วก็เกี่ยวอย่างนี้แล้วก็ได้เลยนะครับ ลองดูนะครับส่วนคันนี้เนี่ยลูกเล่นมันนี่นิดนึง นี่มันก็พับได้ด้วย พับเก็บได้ด้วยแบบเหมือนว่าตอนเราจะไปนู่นมานี่จะให้ประหยัดเนื้อที่อะไรต่างๆเนี่ย เราก็สามารถ ออกแบบ ได้ว่าจะให้เกะกะมากน้อยประมาณไหน ไม่ต้องเกะกะไม่ต้องใช้สถานที่มากเราก็สามารถพับได้ เก็บได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะฮะ ว่าเราจะชอบแบบไหนแต่สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยก็มีอยู่แค่3ส่วน 1 คือเบรกมือ2คือล็อกล้อ3คือเข็มขัดเนี่ย อยากจะให้มีครบแค่นี้แหละฮะ เอ๊ะทำไมที่ผมเอาของที่มันราคาไม่เท่าไหร่ เอามาบอกกัน ผมว่าอย่างนี้ฮะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยรุ่นนี้ ทั้งที่มันดูแบบนี้แต่นิยมใช้เยอะนะครับ ตามห้างตามศูนย์การค้าตามโรงพยาบาลตามโรงแรมอะไรต่างๆใช้รุ่นนี้เยอะมาก แต่รุ่นนี้มันก็แพงขึ้นมาหน่อยนึงพอแพงขึ้นมาหน่อยนี้ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยม ในการใช้ แต่ทั้งที่ไม่เป็นที่นิยมนะฮะเราก็ควรจะต้องรู้เนาะ ถึงวิธีการใช้งานลักษณะการใช้งานพื้นฐาน คันนี้นะครับตอนพับมันก็อยู่ในสภาพนี้แต่พอทีเราจะใช้แค่ดึงขึ้นมา มันก็จะคล็อกเลยติดแล้วอย่างนี้ ตอนเราจะพับก็กดลงมาอย่างนี้มันก็ล้มลงมาเลยนะครับ เพราะว่ามันมีตัวล็อกของมันอยู่ ตรงตำแหน่งที่วางขา ตรงนี้ก็ยกได้นะครับยกพับขึ้นมาอย่างนี้ได้ ก็ดูแล้วอันเนี้ยประหยัดเนื้อที่ใช้ได้เนาะ ที่ผมเลือกตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่าน้ำหนักมันเบานะครับราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่าน้ำหนักมันจะเบา พอเราพาผู้สูงวัยไปนู่นนี่นั่นผู้ที่ดูแลผู้สูงวัยนะฮะ เขาน้ำหนักน้อยๆเอง ทีนี้ถ้าเกิดไปยกของหนักๆบางทีเขาก็ ไม่ไหวเนาะแต่ว่าถ้าเกิดของเบาๆก็ คอยยังชั่วหน่อยนึง เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนที่มีคนพิการมีผู้ป่วย แล้วก็มีผู้สูงวัยที่จะต้องดูแลนะครับ ทั้งที่เราเป็นคนพิการหรือเป็นคนปกติ แต่หน้าที่ก็คือหน้าที่นะครับจำเป็นที่จะต้องดูแลแล้วก็ดำรงชีวิตไปด้วยกันขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเพื่อนๆครับ